สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะให้เรียนเรื่องการอ่านจับใจความเรื่องโลกร้อนนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนอ่านเรื่องโลกร้อนนะคะ โดยเนื้อหาจะมีทั้งหมด 5 หน้านะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จ นักเรียนจะต้องมาตอบคำถามในแบบฝึกหัดในการบ้านที่ครูจะมอบให้ในวันนี้นะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อหาในบทที่ 8 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรียนมาดูในแบบฝึกหัดในหน้าที่ 79 และ 80 ในข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าอ่านข้อความในกรอบแล้ววาดภาพประกอบนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ส่วนข้อ 4 เขาบอกว่าเลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ